สวัสดีค่ะ หนูชื่ออานาค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านภาษาพาสนุกค่ะ ขอมอ อินอขมินขมินโทขมิ้น ชออาดนอชันขมิ้นชัน ตอเอกมอเต็ม หอนอเอียวอเหนียวเหนียวเอกเหนียวเต็มเหนียว ยอเออเยอเยอเอกเยอหอ ยออีงอยิงยิงเอกยินยินเยอยิน สอตออีสติ ฟอเอืองอเฟืองเฟืองเอกเฟื่อง สติเฟื่องกออีงอกิน อลออยอร่อยอร่อยเอกอร่อยกินอร่อย นออัว นอ อัว ดอนวด สอปออาสปา นวดสปา ขอเอียวอเขียว ขอจออีจิขจีเขียวขจี
แม่เขียวขจี
เขียวขจี สอกอ อี สกี บอโอกอบกสกีบก สอ พออาสภา ถอ เอือนอเถือนเสือนเอกเถือนสภาเถื่อน ขอเอาเขาขอตกเข้ากอรออะบอกลับเข้ากับ ผอแอรอแผลปอเอกนอเป็นแผลเป็น หอ วออานอหวานฉออันฉำฉำเอกฉ่ำหวานฉ่ำ He is a boy เขาเป็นเด็กผู้ชาย She is a girl เธอเป็นเด็กผู้หญิง We are children พวกเราเป็นเด็ก It is a dog มันเป็นหมา They are teacher
พวกเขา
พวกเขาเป็นคุณครู ขอบคุณค่ะ